ถัดไปนะครับ ประเด็นสุดท้ายที่จะทำให้ดูก็คือ over relaxation นะครับ over relaxation เนี่ย ก็เป็นการเร่งนะครับ <coughs> วิธีทำเหมือน under relaxation ทุกประการนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็แค่ จริงๆมันคือแค่เปลี่ยน lambda เลยแหละนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาทำในอีกชีตหนึ่งให้ดูแล้วกันนะ นะ โอเค ก็ over relaxation อันนี้มันจะต่างกับ ต่างกับ under relaxation ตรงที่ lambda อยู่คนละช่วงเท่านั้นเองนะ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราอยากเร่งรอบใช่ไหมเช่นใช้เป็น หนึ่งจุดสาม อย่างเงี้ยนะ สมมตินะ ลองดูซิ เร็วขึ้นไหมนะครับ เออว่ะ กลับช้าลงฮะ เออ แปลกดี อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถูกไหมเนี่ย ผมว่าผมผูกสูตรถูกนะ เออ กลับช้าลงนะ อันนี้นะ ไม่ใช่ช้าธรรมดาด้วย diverge ด้วย เห็นไหม เห็นไหม ไม่ ไม่ลงมาแล้วนะครับ เห็นป่ะ ตามทันไหมเนี่ย คือ พอเราเร่งใช่ไหม เป็นใช้ factor หนึ่งจุดสาม เป็นตัวเร่งนะครับ ปรากฏว่าคุณดู error ดิ ไปเลยนะ ร้อยกว่า แล้วก็ไม่ ไม่ยอมลงนะ พอมันจะลงจะลงมันก็สะบัดขึ้นไปอีกนะครับ เห็นไหม เนี่ย พอจะลงจะลงก็สะบัดขึ้น นี่ไปถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป นี่ไปถึง สามร้อย เนี่ย พอทำจะลงจะลงมา สิบเอ็ด เดี๋ยวตวัดขึ้นไป หนึ่งร้อยแปดสิบ อีกแล้ว อันนี้แปลว่า diverge นะครับ ใช้ไม่ได้ โอเคไหม นะ เพราะว่าเร่ง เร่งก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะ อันนี้ก็เป็นหลักฐานนะครับ แล้วก็ อืม เร็วไปไหม สมมุติเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกันนะ หนึ่งจุดหนึ่ง ยังเข้าไหม หนึ่งจุดหนึ่ง ยังเข้าอยู่นะ หนึ่งจุดหนึ่ง นี่ยังโอเคอยู่นะ เข้าที่ เข้าที่รอบที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เฮ้ย รอบที่ นี่นี่นี่ รอบ อ่า รอบนี้ รอบนี้ รอบที่ ยี่สิบแปด นะครับ ถ้าใช้ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ ใช้ หนึ่งจุดสอง ดูสิ หนึ่งจุดสอง นี่ก็ยัง หนึ่งจุดสอง นี่ก็ยัง converge อยู่นะ ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะไป converge ที่รอบที่ หกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งให้ผลในทางตรงข้ามเลยใช่ไหมแทนที่มันจะเร่งขึ้นกับทำให้ช้าลงอีกเออมันก็แปลกดีนะ แล้วก็พอเป็น หนึ่งจุดสาม ไปเลยเนี่ย หนึ่งจุดสาม ไปเลยเนี่ยคือไปละ ไปเลย อันนี้คือ diverge เลย อันนี้คือประมาณว่าก้าวยาวเกินไป พอก้าวยาวเกินไปก็ข้ามคำตอบนะครับ ลองดู หนึ่งจุดห้า ที่ ไปเลยเละเทะเลยเนาะไปเลยนะครับ ไม่เหลือละ ใช้ไม่ได้ เพราะว่าสูงสุดจริงๆก็มาอั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เนาะเนาะแล้วก็ถ้าเกินจากนั้นไปก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ diverge ไปละ อันนี้คำตอบมันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวขอไล่เคลียร์ก่อนนะ มีอยู่รอบที่เท่าไหร่ ต้องต่ำกว่าจุดศูนย์หนึ่งใช่ไหมจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งก็ อันนี้ อันนี้ อันนี้อย่างนี้อย่างนี่มาตรงนี้นะครับ ใช่ไหมรอบนี้รอบนี้คือรอบที่ เอ่อใช่นะครับ แล้วก็คำตอบเราจะเป็นชุดนี้น้องได้ที่รอบที่หกสิบเจ็ด มันเป็น บี พี ใช่ไหม บี พี ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก นะครับโอเค ก็คำตอบก็โอเคเนาะก็คล้ายๆเดิมก็คือมีไอ้ตัว T นี่แหละที่ผิดที่ทศนิยมตำแหน่งที่สี่เนาะโอเคไหมครับ แต่อย่างอื่นโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ข้อนี้พบว่าถ้าเกิดเร่งเกินนะ ถ้าเร่งเกิน lambda เกิน หนึ่งจุดสอง อ่ะไม่ได้ละ diverge นะครับก้าวก้าวยาวเกินไปก้าวเร็วเกินไปนะครับ โอเค อ่านี่ก็จะเป็น Gauss-Seidel ทั้งหมดนะครับ ทั้งแบบ original นะ แบบ Jacobi นะครับ คือแบบรอรอบ แล้วก็มีการ under over นะครับนะการเร่งรอบหรี่หรี่รอบของ Gauss-Seidel นะครับ เพียงแต่ว่าเออมันก็ให้ผลตลกตลกดีนะ ถ้า under relax ด้วยเลขอย่างเงี้ย ศูนย์จุดแปด ศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยนะเลขใกล้ๆหนึ่งเนี่ย กลายเป็นว่าเข้าหาคำตอบเร็วกว่าแบบ lambda เป็นหนึ่งหรือ original ด้วยซ้ำไป เนาะยกเว้นที่เราลองเมื่อกี้นะครับ ที่ว่าเป็น ศูนย์จุดสอง อันนั้นโอ้อันนั้นต้องไปหลายสิบรอบ แต่พอเราทำ over relaxation เนี่ย กลายเป็นว่ารอบ กลายเป็นว่าใช้จำนวนรอบมากกว่าเดิมเว้ยนะมากกว่า original นะครับ แล้วแถมเกิน หนึ่งจุดสอง ดัน diverge อีกด้วยนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นว่าเนี่ยระเบียบวิธีเชิงตัวเลขมันก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าคุณไปเล่นพวก finite element หรือว่าไปเล่นพวก ซี เอฟ ดี เนี่ย เวลาคุณเจอปัญหาว่าเฮ้ยมัน diverge เว้ย เราจะแก้ไขมันยังไงนะ เนี่ยบางโปรแกรมมันก็จะมีมีเอ่อมีช่องให้คุณแก้ไขตัว lambda นะตัว weighting factor ในการทำ relaxation นะครับโอเคนะ ก็จะได้รู้ว่า อ๋อ มันมีสิ่งนี้อยู่ด้วยเว้ย มันทำงานยังไงนะครับ แล้วก็จะได้รู้อยู่ด้วยว่าบางทีใส่ตัว factor เร่งเข้าไป ดันช้า ดัน diverge ก็มีนะครับ หรือว่าใส่ตัวเลขเพื่อจะชะลอมันแต่ดันได้เร็วกว่าเดิมอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะครับ โอเคนะมัน Gauss-Seidel แล้วก็จริงๆเออหมดบทแล้วเนี่ยเนี่ยทั้งบทเนี้ยนะครับ ก็ปิดตรงนี้นะครับ เนื้อหาปิดตรงนี้นะครับ